ทุกคนครับ คุณอาจจะไม่เคยเห็นผมใส่เคสให้กับโทรศัพท์ ใช่ฮะผมไม่เคยคิดจะใส่เคสให้กับโทรศัพท์ จนกระทั่ง ผมได้พบกับสิ่งนี้ CASETiFY เคสที่คุณภาพดีที่ใครๆก็อยากได้ แล้วอยู่ๆเขาก็ติดต่อมาบอกลองเอาไปใช้ไหมคะ ไม่ต้องทำอะไรมากค่ะ โพสต์ติดแฮชแท็กก็พอ ผมบอกเออขอบคุณฮะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ และนี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะลองใส่เคส เดี๋ยวมา unbox กัน แค่ตัวซองมานี่ก็ประทับใจแล้วนะ ซองสวยมากเท่ แต่มันจะโดนฉีก เหมือนได้ของขวัญน่ะคุณ ตอนที่ผมกลับมาจากเกาหลีแล้วผมเห็นมันวางบนโต๊ะซองก็กินขาดแล้ว นี่ มีอะไรให้ก็ไม่รู้เนี่ยเขาให้ของมา2อย่างไอ้ตัวเคสเนี่ยคืออันนี้เป็นสายชาร์จที่เขาแถมมาให้ผมนะ งั้นเราคุยแค่ตัวเคสก็คุยแค่นี้แล้วกัน นี่ CASETiFY กล่องสวยงามมากแกะออกมา พามนี่คือลายที่ผมเลือกนะของ CASETiFY อันนี้คือเอาไว้ทำอะไรอ่ะ ให้รู้ว่ายังไม่เคยใช้มาก่อนเป็น tag โอเค พี่ก้าวบอกว่าเนื้อวัสดุของเขาดีมากนะฮะ ผมก็ไม่เคยใช้ก็เนี่ยลองดู เขาบอกว่าถ้าเทียบกับเคสที่แบบราคาไม่แพงเนี่ยไอเนี้ยรู้สึกได้เลยเวลาที่เราจับถามว่ารู้สึกไหม ตอนนี้รู้สึกแล้วว่าคุณภาพมันดี นี่ผมไปเลือกลายนี้เองมันดูเท่ดิ เดี๋ยวลองใส่กับ Samsung S24 Ultra ดูนะ ดันเข้ามาอย่างนี้ก่อนนะ ได้แล้วได้แล้ว โอ้โห ฟิตพอดีเลยอะ feel ดี feel ดี เป็นไง เท่ปะเจ๋งว่ะ
ใส่เคสครั้งแรก
ครั้งแรกตื่นเต้นตกใจอ่ะมาว่ากันเรื่องปุ่มก่อน CASETiFY นี่มันฟิตมากเลยนะฮะปุ่มเป็นอย่างนี้นะฮะเนี่ยตรงนี้ ปุ่มนี้ปึ๊บลดเสียงเพิ่มเสียง feel ดีว่ะ feel ดีเลยนะปุ่มปิดหน้าจอนี่ก็คือแบบไม่มีปัญหาเลย ทุกอย่างแบบเป๊ะกระชับข้างล่างนี่ก็จะมีรูแบบนี้นะฮะรูลำโพงแล้วอันนี้เป็นรูไมค์นะฮะเขาก็จะไม่ไปบังรูไมค์นะไอ้ที่เห็นบังอีกรูหนึ่งมันรูเข็มจิ้มซิมนะฮะปากกานะฮะดึงออกได้สบายๆเลย กดเข้าไปก็กดได้ใช้เล็บนิดนึงถ้าใช้เนื้ออาจจะไม่โดนมันเป็นเคสไงใช้เล็บนิดนึงจึ๊กออกมาแล้วเอาเล็บเกี่ยวออกมาปั๊บแล้วเวลาเสียบกลับเข้าไปก็เอาเล็บกดเข้าไปอย่างนี้ก็เข้า ตรงนี้เอาไว้คล้องชามนะฮะเผื่อใครจะเอาไปคล้องอะไรเล็กๆตุ๊กตานะฮะข้างบนก็จะเป็นช่องไมค์ด้านหลังก็จะมีคำว่า CASETiFY นะฮะตะโกนออกมาให้รู้ว่าดิฉันนะคะ CASETiFY นะคะเห็นความหนาไหมฮะมันหนาขึ้นมาจากตัวกล้องนิดนึงนะคือไม่น่าเกลียดนะไม่ได้แบบหนามากหนาอะไรนะหนาแบบไม่ให้กล้องโดนพื้นอะที่มันจะนูนขึ้นมานิดนึงอะทำให้กล้องไม่โดนอะเวลาที่วางบนอะไรที่เป็นพื้นผิวเรียบตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นกับเคสวัสดุและการจับถือความรู้สึกนะรู้สึกดีแล้วก็ที่สำคัญนะฮะด้วยความที่มันเป็นเคสใสแล้วก็วัสดุดีๆแบบนี้ทำให้ผมยังได้เห็นสีที่ผมซื้อ 2 ก็คือวัสดุของมันเนี่ยมันจับแล้วรู้สึกดีอะต่อไปมือเราต้องจับมันเพราะงั้น feel สัมผัสเนี่ยต้องรู้สึกว่าดีแล้วรู้สึกได้ว่ามันเป็นของที่มีคุณภาพไม่มีแบบความรู้สึกบิดนูนหรือว่ารู้สึกแบบเบี้ยวๆอะไรเงี้ย feel สัมผัสมันนะฮะดีมากแล้วถ้าตกมันรองรับแรงกระแทกไม่ให้โทรศัพท์ผมเป็นรอยได้ใช่ไหมหรือไม่ให้แตกใช่ไหมเพราะว่าผมเคยทำโทรศัพท์ตกบนพื้นซีเมนต์แล้วมันแตกแต่ผมไม่อยาก test นะเอาเป็นว่าผมไม่ test แล้วกันนะฮะแต่ว่าดูจากการ protect ไม่ว่าคุณจะวางโดยการเอาด้านหลังเนี่ยวางเข้าไปแบบนี้กล้องคุณก็จะไม่โดนพื้นผิวหรือคุณจะวางคว่ำหน้าไปแบบนี้ หน้าจอโทรศัพท์ก็ไม่โดนพื้นผิว เพราะว่าตัวนี้มันนูนขึ้นมานิดหนึ่งเห็นไหมนิดเดียวเลย ไม่น่าเกลียดเลย นิดเดียวแต่ก็นูนขึ้นมาเพื่อ protect หน้าจอเรา อย่างที่ว่าครับหน้าจอผมก็ไม่ติดฟิล์มนะฮะแล้วบอกเลยว่าสปอนเซอร์ฟิล์มไม่ต้องเข้านะ ผมไม่ติดนะ ผมชอบสัมผัสแบบไม่มีฟิล์ม แต่ว่าเคสเนี่ยครั้งแรกเปิดใจปรากฏว่าดีจริงชอบ นี่ CASETiFY หน้าตาแบบนี้ ขอบคุณครับที่ส่งมาให้ผมลองใช้ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะ สามารถช้อปปิ้งกันได้ที่ www.ilovetogo.com/shop หรือใครสะดวก Shopee Lazada และ Shopping TikTok ก็ search ที่ร้าน iLoveToGo ได้ฮะ เจอใหม่คลิปหน้าครับ ไม่มีขายนะ CASETiFY มีขายอย่างอื่นสวัสดีครับ